ขำกันใหญ่เลยอะค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีแดนกระจายด้วย นี่สปิริตเต็มมาพร้อมใช่ไหม
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราเตรียมกันมาอย่างดีค่ะ เพื่อชัยชนะของสีเหลืองค่ะ
แล้วจากเมื่อสักครู่นี้เต้นเพลงอะไรกันไปบ้างคะ
ก็หลายเพลงค่ะ ก็มีโอทะเล แล้วก็เพลงไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงที่ทุกคนรู้จัก
จะสาธิตให้ดูได้นิดนึงได้ไหม
โอเคค่ะได้ค่ะ
อ่ะ
โอเค ร้องเลยค่ะร้องเลย
เอาโอทะเลนะ โอเค
โอเคค่ะโอเคค่ะ
สามสี่โอทะเลแสนงามแสนงามแสนงามอาทิคามสดใสสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล อาทิงามเห็นปู ดูที่ดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล เลทะเล ขอบคุณค่ะ
อ่าขอตัวไปดิ้นกับสตาฟสีเหลืองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะพี่คณะกรรมการนักเรียนเวลาพักผ่อนนะคะ ดูว่าเป็นยังไง
นะคะฟุตบอลอาจารย์ชายก็ ใกล้จะลงสนามแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมตัว เตรียมแรงเตรียมใจนะคะ เพื่อจะเจอศึกหนัก วันนี้มีอาจารย์หลายท่านเลยทีเดียว เช่นอาจารย์นิพนธ์อาจารย์ทีนะคะ อาจารย์นิชัด
เริ่มนะครับตอนนี้ท่านผู้บริการก็จะเกี่ยวบอลและเกียรติทั้งสองทีมครับ
อ่าท่านผู้อำนวยการนะคะ ลงมาเป็นประธานเปิดเปิดฟุตบอลเองเลยค่ะตอนนี้
ทีมนะครับ ส่วนสีขาวนะครับอาจารย์ไพศาลจันฉายเป็นเมเจอร์ผู้จัดการทีมครับ สีแดงมีอาจารย์สมยศอามิระ
สีเขียวมาแดนซ์ด้วยกัน แสดงถึงว่ามิตรภาพสัมพันธ์ต่อกันค่ะ
อาจารย์เอาลูกไปของอาจารย์ลงลงลงจับลูกไว้ลงไปที่กลางประตู โอ้โหลูกไปวันนี้นะครับน้ำหนักนี้เป็น อาจารย์นี้แดงจะเป็นผู้ส่งลูกออกมาจากประตู แดงส่งลูกมา อาจารย์สมยศ
ถนอมเนื้อถนอมตัวด้วยนะคะ
จับลูกก็ได้เอาพาไปจัดใจยิงกันแบบโอ้โห นี่เดียวอาจารย์เริ่มยิงผ่านนี่เดียวนะเกือบแล้วไม่นั้นศูนย์แล้วครับเมื่อกี้
ไปไปที่สี่ก่อนดีกว่า วันนี้ได้เสิร์ฟน้ำกันไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตอนนี้เราได้มาอยู่กับ พี่พี่ staff สีม่วงนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของพี่ๆเขาเกี่ยวกับงานกีฬาสีครั้งนี้ค่ะ อ่า พี่คนไหนจะให้สัมภาษณ์อ่าพี่พวกพี่ๆชื่ออะไรกันบ้างคะ
พี่ปูนค่ะ
พี่สลีค่ะ
พี่ฝนค่ะ ชื่อนีนะ
คราวนี้เราก็จะมาถามความรู้สึกของพวกพี่ๆว่า การจัดกีฬาสีครั้งที่ สิบสาม ของจอมสุรางค์อุปถัมภ์ครั้งนี้ พวกพี่ๆมีความรู้สึกอย่างไรมั่งคะกับการจัดกีฬา
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็เป็นแค่แบบน้องๆนั่งปรบมือมา ปีนี้ได้เป็น staff ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าเต็มที่เพราะว่าชัยชนะต้องเป็นของเราอยู่แล้ว
ค่ะเต็มที่ค่ะชัยชนะของเรา แล้วคิดว่าสีเราเนี่ยมีทีเด็ดกว่าสีอื่นตรงไหนคะ
ถ้าโค้ชค่ะ โค้ชตอนขึ้น stage ค่ะน้องๆ ถ้าน้องเห็นแล้ว
อยากชมไหม
อยากชมไหมออกให้ดูไปแล้วนี่นาเนอะ
แล้วทีเด็ดวันวันที่ขึ้น stage นี่จะมีมีทีเด็ดกว่านี้ไหมคะ
ยิ่งกว่านี้มีหลายท่าเนอะ
ค่ะเดี๋ยวเรารอดูวันวันปิด
รอดูแล้วกันรอดู
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆ staff สีม่วงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ของทีมเชียร์สีแดงค่ะ มาเรามาทำความรู้จักกับน้องๆทีมสีแดงนะคะว่า เมื่อกี้โชว์สักครู่เป็นยังไงบ้างค่ะ
อ๋ออ่าชื่อบิวนะคะเป็นการโชว์สปิริตของสีแดง ซึ่งพวกเราเนี่ยมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งกับการโชว์สปิริตในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเราเป็นแล้วเพลงที่เราได้นำมาโชว์ในวันนี้ก็คือโอ้ขอบางต่อค่ะเราเต็มที่แล้วค่ะ
แล้วความคิดเห็นของน้องคนนี้นะคะ
ขอทำเป็นก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอทำหมดเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องหนูของแนะนำค่ะหนูชื่ออค่ะ ก็ความคิดเห็นค่ะ ก็คือว่าสีเรามันจะไม่ได้นำเสนอแบบ lead นะคะ เราจะนำเสนอแปลกใหม่โดย โดยโดยไม่ให้การส่วนตัว โดยโดยการเราจะมีจะมีอะไรคะ จะมีอะไรคะ
ขอโทษเพื่อนมาถามอีกรอบค่ะ คือแบบว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองว่างั้นใช่ไหม
ที่สำคัญค่ะท่าเธอท่าทางต่างเราเตรียมกันเองค่ะ แล้วกองหลายนี่เราก็เตรียมเองเต็มที่ ฝึกซ้อมเพียงไม่กี่วันแต่เราก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะ มีความสามารถ
ผลออกมาเป็นไงล่ะคะ ดีใช่ไหมล่ะคะ มีท่าจบอะไรเด็ดๆไหม แบบท่า อ่ะโชว์หน่อย อ่ะ อะไรนะ ลงลงลงต่ออันนี้ก็จะเป็นท่าเก็บลีดของเชียร์สีแดงนะคะ อ่ะสามสี่
ลีดชัด ลีดล้อมเก็บลีด
โอเคค่ะ เด็ดดีค่ะ
โตนี่สอน
สัมภาษณ์จบยังยัง
กลับมาเยี่ยมเราหลาย
อ่าน้องๆครับถามหน่อยว่าใครเป็นคนคิดท่าคะ
ก็ช่วยๆกันนะคะ หลายๆคนก็ช่วยกันออกความคิดเห็นนะคะ
อ่าที่พี่ได้ดูจากที่น้องเชียร์นะพี่ชอบมากพี่พูดตรงๆล้อเล่น
พี่พูดจริงปะคะเนี่ย
อ่าไม่ใช่พี่พูดจริงๆคราวนี้ก็คือว่าพี่พี่อยากรู้ว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ย น้องจะไปเป็นแดนเซอร์ที่ไหนหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนเป็นมืออาชีพมากๆ
ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นนกน้อยปล่อยนกน้อยมนกน้อยปล่อยฝ้ายอะค่ะ วงเซ็กซี่มันต้องถอนอะชอบมากเลย
สักท่าไหมคะสักท่าไหมคะ
อ่ะยังไงอะ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ย เซ็กซี่มันต้องถอนเซ็กซี่มันต้องถอนเซ็กซี่มันต้องถอน
อ้าวความสามารถล้นเหลือจริงๆนะคะสำหรับ leader สีแดงเอาขอบคุณน้องๆมากๆเลยค่ะ นี่สามภาพสามัคคีสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่สีสีเขียวแดงนะคะ อ่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ
อาจารย์ต้นนะเดี๋ยวจะลงนะอาจารย์ต้น วันนี้ดารา ดารารับเชิญเยี่ยมเลยวันนี้ อาจารย์จะประกอบลง
อะไรกับเด็กสงสัยจะมีเตรียมอะไรกับเด็กประมาณแบบว่าพอลูกออกมึงเพี้ยงกลับเข้ามาในสนามอะไรประมาณนี้นะคะสนใจนะคะว่าใครทำอะไรกันอยู่ สนุกมากๆ <laughs> พอรู้ตัววิ่งกลับเข้าสนามแล้วตอนนี้ เอาล่ะการแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วนะคะสำหรับครึ่งหลัง อ่า รับส่งข้างสนามนะคะตอนนี้ อ๋ออาจารย์สุเทพนะคะอาจารย์สุเทพท่านเกษียณไปแล้วแต่ท่านน่ะเป็นเกียรติมาร่วมพิธีการแข่งขันฟุตบอลของโรงเรียนเรา ดูอาจารย์สมยศนะบอลอยู่อาจารย์สมยศไปแล้วเข้าไปยังยังไม่เข้า อ่าบอลอยู่ที่อาจารย์กิตยาครับโอ้โห อาจารย์จันยาปกรณ์ดูเหมือนไม่ค่อยมีแรง เอ๊ะเมื่อคืนเขาไปอะไรมาเหมือนเขาไม่ค่อยจะมีแรง ค่ะนี่คือพวกพี่ๆสีเขียวและสีแดงนะคะผนึกกำลังกันเชียร์อยู่ข้างๆสนาม ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพพิธีงานเปิดการแข่งขันกีฬาสีครั้งที่ สิบสาม ประจำปีการศึกษาพอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะคะ โดยผู้ดำเนินรายการ นางสาวดวงกมลธงชมเชย
และดิฉันนางสาวธรรมมรนทปัญญาค่ะ
ค่ะ ภาพข่าวโดย นางสาวพิชดาพรสอนประทุม ขอจบรายการเรารักจอมสุรางค์เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเชิญพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ